สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ วันที่ 7 นะครับมกราคม 2569 นะครับพี่ๆเมื่อวานเนาะขออภัยด้วยนะครับพี่ๆเนาะเมื่อวานนี้หลุดทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับ วันก่อนเนี่ยวันจันทร์เนี่ยยังมาเด้งบนล่างทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะพี่ๆพอวันอังคารมาหลุดทั้งเช้าทั้งบ่ายเลย ต้องขออภัยจริง ๆ นะครับ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยเหมือนจะไม่ออกตัวไหนเลยเนี่ย8มาทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยพี่ดูดินะครับ เช้าให้ 3 กับ 1 รูด1นะครับ ผลที่ออก 158 กับ 78 นะครับ ของเราหลุดไปเนาะเน้น 15 อยู่นะครับพี่ๆแต่เขาไปอยู่ข้างหน้าเนาะ ส่วนบ่ายให้ 1 กับ 9 นะครับ ผลที่ออก 809 กับ 28 นะครับ พี่ๆดูดิ เน้น 90 ออก 08 เน้น 92 ออก 28 นะครับ ก็คือพลาดอย่างละแต้มนะครับ อันนี้ก็หลุดไปเหมือนกันนะครับ ก็ต้องขออภัยพี่ๆอีกครั้งนะครับ แนวทางเมื่อวาน วันนี้นะครับวันที่ 7 นะครับผมชื่นชอบนะครับ แนวทางแล้วค่อยติดตามนะครับผม เช้านะครับผมให้ไปที่ 3 กับ 2 รูดที่ 2 นะครับ 24 26 28 34 36 38 นะครับ 3 ตัวนะครับ 3 2 6 2 6 นะครับ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายเนี่ยผมให้ 6 กับ 3 นะครับ รูดไปที่เลข 3 นะครับ 34 35 38 64 65 68 3 ตัวนะครับ 6 3 8 นะครับผมสำหรับแนวทางเนาะหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ วันที่ 7 นะครับมกราคม 2568 นะครับ วันนี้ก็ขอให้แนวทางนะครับที่แอดวางให้เนาะก็ขอให้พี่ๆไม่ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่หรือเพื่อนเก่าที่เข้ามาติดตามวันนี้ก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ